อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธัง
พุทธัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชนานิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
นะ
นะ
ธัมมัง
ธัมมัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆัง
สังฆัง
อภิปูชยามิ
อภิปูชนานิ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม พึ่ง
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ทีนั้น
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ดีๆลูก
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
นิ่ง สังฆังนามามิ
วันนี้ไม่นั่งสมาธินะ
นั่งสิ
ไม่เอาอ่ะ
แผ่เมตตาลูก
แผ่เมตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์เพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวลาโหตุ
อะเวลาโหตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
นิ่งๆ อัพยาปัชชาโหตุ
อภิยาปชาโหตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อานิคาโหตุ
อานิคาโหตุ
ช้าๆจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
พนมมือดีลูก อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ทำแบบพ่อดูนี่
สุขีอัตตามังนะวิหา
รันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ไม่วันนี้วันนี้พี่น้ำไม่นั่งสมาธิอยู่คนนึงนะ
นั่งลุกมา
พ่อครับนั่งสมาธิแล้วมันมันแบบว่ามันไม่ขา
มาต้องฝึกเดี๋ยวก็หาย มา ไลฟ์ครับตรงนี้ขัดสมาธิ
เดี๋ยวพี่นัทเป็นคนให้ลืมตานะ
เดี๋ยวพ่อจะ
จังหวะสิบนาที
เดี๋ยวพ่อจะบอกให้ลืมตาหนูแล้วเอามือ
ไม่ เอาหนูอยากลองลืมให้ลืมตาบ้างให้ตัวให้ทุกคนลืมตาบ้าง
แต่หนูต้องนับถึงห้าสิบอ่ะ
โอเค
อ่า หายใจเข้าพุทหายใจออกโทนึกหนึ่ง ทำไปห้าสิบครั้งนะ พูดพี่นัทนำ
พุทโธ
ไม่ใช่เข้างี้ก่อนเนี่ย พ
พุทุ
ทโธ
โธ
ให้นึกในใจ
พุท
ครบห้าสิบครั้งอ่ะ แล้วก็ลืมตาได้ดู
ให้พี่นัทสอนให้ลืมตานะ
อืม แต่ต้องให้ครบก่อนนะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกโท นับให้นับพุทโธลูก ไม่ใช่นับเลข
หนูจะได้รู้ไงว่าถึงห้าสิบเมื่อไหร่
นี่อย่างนี้ พุทโธ หนึ่ง สองอย่างนี้ มีสมาธิลูก ไม่ต้องนับลูกนึกในใจ
พ่อ พ่อ ลืมตากันได้แล้ว
ค่อยๆลืม นับได้เท่าไหร่
ห้าสิบ
ไหนลองนั่งนั่งให้พ่อดูเดี๋ยวพุทโธทำไง
หนูนั่งหนูนั่งถอดหายใจด้วยน้ำนับนี่
ไหนทำยังทำยังไง
พุท โธ พุท
นี่หายใจเข้า พุทหายใจออก โธ
เค
หายใจเข้าอีกที ทำอย่างนี้เข้าหลังทำอย่างนี้ห้าสิบครั้ง